ผมเห็นภาพ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลนะครับไปก้มกราบ ศพ ของทหารกล้านะครับ ยศจ่า และพลทหารนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าท่าน นายกรัฐมนตรีทำได้ดีนะครับเป็นการคารวะสูงสุดปกติเนี่ย ศพของคนที่มีอายุอ่อนกว่าเนี่ยนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่าเราเนี่ยนะครับแค่ไปโค้งเคารพศพ ก็พอแต่นี่ท่านก้มกราบลงกับพื้นเลยนะครับท่านนายกอนุทินนะครับ โอกาสนี้เนี่ย ผมคิดว่าท่านนายกอนุทินคงจะไม่ขัดข้องครับกรณีที่ ทหารเสียชีวิตในสนามรบเนี่ยได้เลื่อนชั้นยศอยู่แล้วนะครับ7ชั้นยศหรือ9ชั้นยศเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวีรกรรมในการทำสงครามที่กล้าหาญระเบียบเก่ามีอยู่แล้วนะครับ แต่กรณีทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ บางคนแขนขาดขาขาด นะครับแขนขาดขาขาดหรือได้รับบาดเจ็บก็ เขาแก้ระเบียบแล้วครับว่าให้สามารถเลือกที่จะรับราชการทหารต่อไปได้ ปกติ กรณีจะต้องเลื่อนยศ เช่นขาขาดในสนามรบเนี่ยนะครับ จะได้เลื่อนชั้นยศนะครับแล้วก็จะต้องปลดพิการไปนะครับปลดพิการไปทำงาน องค์การทหารผ่านศึกนะครับ แต่เขาแก้ระเบียบให้สามารถรับราชการต่อไปได้นะครับ ผมก็ฝากความหวังเข้าไว้นะครับอย่างที่ไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้านะครับว่า ขอให้ท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพกระทรวงกลาโหมนะครับแก้ไขหลักเกณฑ์ให้น้องๆทหาร ที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บและก็รบอย่างเต็มกำลังเพื่อ บูรณภาพแผ่นดินแดนของประเทศไทยยอมอุทิศตนอุทิศกาย ให้ได้เลื่อนยศครับพลทหารบรรจุเป็น10 ตรีเลยครับบรรจุเป็น10 ตรีเลยครับมันจะกี่พันนายก็ช่างนะครับ ใครสมัครใจและมีคุณวุฒินะครับ มีคุณวุฒิ บรรจุเขาเป็น10 ตรีเลยครับนะครับบรรจุเขาเป็น10 ตรีเลยครับ โดยใช้เกียรติภูมิในการรบเนี่ยครับเป็นเกียรติ เป็นผลงาน ที่จะเลื่อนยศนะครับเป็น10 ตรีและจะเป็นกองพันที่เข้มแข็งกองพลที่เข้มแข็งนะครับ ท่านตั้งเลยครับมีแต่เสียงชื่นชมจากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ผมไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้าก็มีคนดูประมาณแสนกว่าท่านนะครับแสนกว่าท่าน ทุกคอมเมนต์ เห็นด้วยนะครับที่จะ ให้ทางราชการเลื่อนยศน้องๆพลทหารขึ้นเป็น10 ตรีนะครับขึ้นเป็น10 ตรีส่วนผู้ที่ปฏิบัติการรบก็เลื่อนคนละ1ชั้นยศ1ชั้นยศ1ชั้นยศเลยครับ นะครับ แล้วต่อไปจะทำการรบ อีกในวันข้างหน้าขวัญกำลังใจของทหารจะดีมากจะดีมากนะครับ จะดีมากนะครับ มันไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ ใช่ครับขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับนะครับ ชีวิตคนเป็นทหารนะครับน้องๆพลทหารเนี่ยเขาสมัครใจมาเป็นทหารนะครับ ส่วนใหญ่จะสมัครใจมาเป็นทหารนะครับมีน้อยครับที่จับใบดำใบแดงนะครับ และใครเขาสมัครใจอยากจะเป็นทหารต่อเนี่ย จากที่ฝึกมา2 ปีแล้วไปออกรบจริงๆนะครับ ไปออกรบจริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่า เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับมีทักษะมีประสบการณ์ในการที่จะไปสอนรุ่นน้องอีกนะครับ ให้เขาเป็นผู้หมู่เลยนะครับ เป็น10 ตรีนะครับชีวิต น้องๆทหารที่อยู่ชนบทอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาได้เป็น10 ตรี นะครับ เขาก็ภูมิใจแล้วครับ นะครับเขาก็ภูมิใจ ที่สุดในชีวิตแล้วครับนะครับ ครับ อ่านคอมเมนต์แล้วทุกคนก็เห็นด้วยนะครับทุกคนก็เห็นด้วย นะครับเห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพ ทำเลยครับทำเลยครับกองทัพนะฮะทำเลยครับ ระเบียบเราเป็นคนเขียนกฎเกณฑ์ขึ้นมาเองมนุษย์เขียนมนุษย์ก็ต้องแก้ได้นะครับ ด้วยหัวจิตหัวใจของผู้บังคับบัญชาแต่ละท่านเนี่ย นะครับอย่าไปมีข้อแม้เลยครับ อย่าไปมีข้อแม้เลยนะครับ ไม่ได้เรื่องยากนะครับ ที่จะบรรจุ น้องเขาเป็น10 ตรีนะฮะ ผมว่าเขาพอใจแล้วครับนะครับ น้องๆพวกนี้ไม่มีเวลาที่จะมาอ่านหนังสือแล้วครับ ไหนจะต้องเตรียมการฝึกที่หนักหน่วง ไหนจะต้องไปรบจริงเสี่ยงชีวิตจริงนะครับในสนามรบนะครับ แต่งตั้งเข้าไปเถอะครับแต่งตั้งเข้าไปเถอะครับขอความกรุณาเถอะครับ นะครับ ผมขอความกรุณาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพครับบกเรืออากาศ นะครับ น้องๆที่ไปทำการรบตอบแทน บุญคุณเขาเถอะครับให้เขาเลื่อน เป็น10 ตรีเลยครับ ไหนๆท่านก็จะเปิดสอบเป็น10 ตรีแล้วก็ให้น้องๆพลทหารอย่างเงี้ยแม้แต่ทหารพรานนะครับ บรรจุเขาเป็น10 ตรีประจำกองทัพเลยครับ ผมขอความกรุณานะครับ